สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ EP นี้เป็น EP 2 นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนนะ วันนี้มี 2 EP นะ EP 1 และ EP 2 คือ EP นี้นะ ก็ยังคงมาเจอกันได้นะครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นติดดาว คัดเฉพาะชุดที่มั่นใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี คลิปนี้ EP 2 มีมาฝาก 3 คู่ครับ เป็น 10 ดาวล้วนๆ คู่แรกครับคลับบรูซกับรอยัลแอนต์เวิร์ป คู่ที่ 2 ครับอันเดอร์เลชกับราซิ่งเก้ง และปิดท้ายด้วยไบรตันกับแอสตันวิลล่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ และเช่นเคยครับ รบกวนทุกท่านที่มารับชมรับฟัง นอกจากต้องฟัง EP 2 และ EP 1 ในวันนี้แล้ว ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งจริงๆครับ มาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ คลับบรูซกับรอยัลแอนต์เวิร์ป มาดูข้อมูล มาดูพูล มาดูแฮนดิแคปกัน ในศึกจูปิแลนด์ลีกเบลเยียมครับ แข่งขันกันตอนหัวค่ำเลยทุ่มครึ่ง สนนราคาให้คลับบรูซเป็นต่อที่ครึ่งลูก นี่คือ 2 ทีมในโซนกลุ่มนำนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นงานหนักของทั้งคู่อ่ะ เพราะต่างฝ่ายต่างเป็นทีมที่มีอันดับและคะแนนในหลังที่ดีมาก เจ้าบ้านเนี่ยคลับบรูซเนี่ยอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง มีอยู่ 32 คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนรอยัลแอนต์เวิร์ปเป็นทีมอันดับที่ 2 นะครับ มีอยู่ 34 คะแนน นี่แหละครับ นี่คือการตัดแต้มกันเองจริงๆสำคัญมาก และคลับบรูซก็ต่อครึ่งลูกก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะ อย่างไรก็ตามครับ ไปดูข้อมูลพื้นฐาน 5 เกมหลังสุดของทั้งคลับบรูซและรอยัลแอนต์เวิร์ป ปรากฏว่าต้องใช้คำว่าไม่ดีพอๆกัน จะเห็นได้ว่าคลับบรูซครับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โอ้โห ทำไมช่วงนี้ดูตุ๊ปัดตุ๊เป๋จังเลยครับสำหรับคลับบรูซในแง่การลงทุนก็ทำกำไรได้แค่เกมเดียวเจ้า 1 ขาดทุน 3 หากล้มกบนี่แล้วเข้าเนื้อเต็มๆนะครับคลับบรูซในขณะที่รอยัลแอนต์เวิร์ปครับ 5 เกมหลังสุดจากทุกรายการก็ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ไม่ดีเช่นเดียวกันเหมือนกันเลย ในแง่การลงทุนก็แทบจะคล้ายๆกันเลยครับกำไรเกมเดียว ขาดทุน 4 เกม หากลบกบหนี้แล้วเข้าเนื้อ เรียกว่ามีเงินเก็บก็หมดอ่ะ มีการ์ดก็หมด ก็มีบัตรเครดิตก็รูดหมดอ่ะ ต่างฝ่ายต่างดูไม่ค่อยดีเลย แล้วก็เป็นทรงทีมใหญ่เจอกันเองด้วยนะ มาเจอกันจังหวะนี้น่าจะลุ้นสนุกแต่อย่างไรก็ตามครับ ก็มีแอบมีมุมมองหนึ่งที่ไม่น่าสนใจตรงที่ไอ้5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมเนี่ย คลับมูดดูจะหนักกว่า เพราะมันมีอยู่ถึง2เกมที่พวกเขาลงเล่นในส่วนของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ซึ่งมันเป็นเกมใหญ่เกมหนัก นะพวกเขาแพ้ปอร์โต้แล้วก็ไปเสมอเลเวอร์คูเซ่นนั่นเอง ก็อาจจะมีความตรงนี้แหละที่ดูคลับบรูซจะเหลื่อมล้ำด้วยความงานที่มันยากกว่า นะงานที่มันยากกว่าแล้วก็ ในส่วนของที่เหลือก็ดูจะก้ำกึ่งกันหมดนะ การลงทุนและอันดับและคะแนนในตาราง ส่วนสถิติการเจอกัน5ครั้งหลังสุดปรากฏว่าคลับบรูซ ชนะได้4ครั้งเสมอ1ครั้งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คลับบรูซดูดีกว่า เพราะนั้นจากข้อมูลพื้นฐานที่กล่าวมาตั้งแต่ข้างต้นของคู่นี้นะ หากลบกบนี่ข้อนี้ข้อด้อยนู่นนี่นั่น เป็นคลับบรูซที่ดูดีกว่าครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับบรรดา5เจ้าท็อป มองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ก็จะบอกว่าในส่วนของราคาพูเจ้าทั้งหมด5ราย ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจเจ้าบ้านคลับบรูซว่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้ ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยครับ5ราย ช่องทีมเยือนปรับเพิ่มขึ้น3ปรับลดลง2เพราะนั้นเอาที่มันเห็นชัดๆเห็นเหมือนกันเนี่ยก็คือเจ้าบ้านชนะ ตัวแฮนดิแคปครับเป็นราคาครึ่งลูก เรทนี้ก็น่าจะเป็นครึ่งขาว แฮนดิแคปเนี่ยมีเจ้าหนึ่งที่ไม่เปิดราคาคือปิดราคาไปแต่ดูตัวเลขแล้วก็เรทพอๆกับที่เปิดอยู่ตอนนี้แหละ ซึ่งในเจ้าที่เหลือ4รายมี3รายปรับราคาลดลงในเจ้าบ้านฝั่งบอลต่อ และใน3รายที่ปรับเพิ่ม ปรับลดลงเนี่ยก็ไปปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งบอลรองด้วย มีเพียง1เจ้าที่เห็นต่างครับที่ปรับเพิ่มขึ้นในฝั่งบอลต่อและปรับลดลงในฝั่งบอลรอง เพราะนั้น4รายนี้มี3รายเชื่อใจ เจ้าบ้านบอลต่อขับมุกในราคาครึ่งลูกจะกินได้ เพราะนั้นก็ว่าตามเสียงส่วนใหญ่ครับเสียงข้างมากในราคาพูเชื่อใจเจ้าบ้านหมดเลย แต่พอมีราคาครึ่งลูกขึ้นมา มีเจ้าหนึ่งไม่เปิดส่วนที่เปิดอยู่ก็เห็นด้วยกันในฝั่งบอลต่อ3รายเห็นตรงข้าม1ราย เพราะนั้นบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่นี้ ยังคงน่าสนใจและน่าติดตามคลับบุ๊ก ในฐานะเจ้าบ้าน จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1นะของในคลิป EP 2 นี้นะครับบุ๊กนะ คู่ต่อมาครับเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับอันเดอร์เรดกับราซิงเก้ง ในจูบิแลลีกเบลเยียมนี่แหละแต่ไปแข่งกันดึกเลยเที่ยงคืนครึ่ง สนนราคาให้ราซิงเก้งเป็นต่ออยู่ที่เสมอ ทีมคู่นี้บอกก่อนเลยนะถ้าเรื่องของชื่อชั้นทีมนะ อันเดอร์เลดจะดูดีกว่าราซิงเก้ง แต่ถ้าดูอันดับและคะแนนในตาราง ก็จะบอกว่าเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่11ของตารางครับมีอยู่20คะแนน ในขณะที่ราซิงเก้งตอนนี้คือทีมนำจ่าฝูงของตารางนะ มี43คะแนนนำห่างจากทีมที่ตามมาอยู่9คะแนน ก็จะบอกว่าเรื่องของชื่อชั้นทีมเกรดบอลอันเดอร์เลดดูดีกว่าแต่ถ้ามองผลงานล่าสุด อันดับและคะแนนในตารางราซิ่งดีกว่า ผลงาน 5 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านอันเดอร์เลช ก็เหมือนว่าช่วงนี้พวกเขาจะดูดีขึ้นอย่างน้อยก็เหนียวแน่นแพ้ยาก ชนะ 2 แพ้ 3 ขออภัยครับชนะ 2 เสมอ 3 ผมยกให้เป็นเรื่องที่ดีเลยนะ เพราะก่อนนั้นนี่อันเดอร์เลชจะกระท่อนกระแท่นมากหลุดแพ้บ่อยนู่นนี่นั่น แต่ช่วงนี้ดูจะอย่างที่บอกครับว่าแพ้ยาก การลงทุนถือว่าโอเคเลยกำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกม หากลบกลบหนี้แล้วก็ยังพอมีค่าข้าวแกง นะถ้าไม่พอก็ยังพออ่ะไปซื้อมาม่า 2-3 ห่อซื้อไข่ติดมาด้วยได้ อยู่ได้เอาตัวรอดได้ ในขณะเดียวกันครับราซิ่งเกงครับ 5 เกมหลังสุด รวมทุกรายการ พวกเขาชนะมา 5 เกมติด และถ้าย้อนไปไกลกว่านี้ ก็ต้องบอกว่าประมาณสัก 16 เกมหลังสุด พวกเขาไม่แพ้ใครเลย เสมอแค่เกมเดียวที่เหลือชนะ 15 เกม แน่นอนครับในแง่การลงทุนมันกำไรเนื้อเนื้อเน้นๆและเป็นทีมที่พาทำกำไรแบบ ยาวๆ กินกันแบบยาวๆเลยนะ อันนี้ คงไม่ใช่แค่นั่งกินหรูอยู่สบายแล้วล่ะ ไม่ได้แค่แบบจะกิน MK กินชาบูแหละถ้าใครตามราซิ่งเก้งนะ แล้วมันพากำไรขนาดนี้มันชนะมา15เกมแบบนี้นะ และแทบจะชนะราคาทุกๆเกมด้วยซ้ำไปเกือบจะชนะทุกเกมเลย บอกเลยครับว่าอันนี้ เผลอๆจะผ่อนรถผ่อนบ้านได้นะ ถ้าทำเป็นเล่นไป ก็เรียกว่าถ้าเทียบกับเจ้าบ้านครับแม้อาจจะบ้านอันอะไรจะดูเหนียวแน่นขึ้นแพ้ยากขึ้นการลงทุนจะมีกำไรเหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับราซิ่งเก้งแล้วมันก็เป็นอะไรที่คนละเรื่องเลย ราซิ่งเก้งดูดีกว่า ทั้ง5เกมหลังสุดทั้งในแง่ของผลงานการลงทุนและความสม่ำเสมอต่อเนื่องอันนี้สำคัญนะความสม่ำเสมอต่อเนื่องอย่างที่บอก16เกมหลังชนะ15เสมอ1และรวมถึง อันดับและคะแนนในตารางที่มันมีแรงจูงใจในการเล่นแตกต่าง สถิติการเจอกันครับ5ครั้งหลังสุดปรากฏว่าราซิ่งเก้งชนะ3ครั้ง อันเดอร์เลชชนะ1ครั้งเสมอกันไป1ครั้ง ก็ถือว่าราซิ่งเก้งดูดีกว่าอีกเช่นกันเพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดทั้งมวล คงต้องบอกว่าราซิ่งเก้งแน่นอนครับดีกว่า มาส่องพูดูแฮนดิแคปครับบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้อย่างไร ก็ได้บอกในส่วนของราคาพูครับเจ้าทั้ง5รายยืนอยู่ฝั่งทีมเยือน ราซิ่งเก้งลดลงหมดเลย5ราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นเสียงส่วนใหญ่เสียงข้างมากเป็นเอกฉันท์สุดคือช่องทีมเยือนชนะ แฮนดิแคปในราคาเสมอราซิ่งเก้ง มีแค่น้ำ เจ้าปรับราคาลดลงหมดเลยในฝั่งทีมเยือนบอลต่อแค่น้ำนะลดลงหมดเลย ช่องทีมเจ้าบ้านก็ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยลองแค่น้ำ คือขนาดมีแค่น้ำ ยังปรับขึ้นปรับลงทั้งชัดเจนสักขนาดนี้ พูก็เลือกทีมเยือนแฮนดิแคปก็เลือกทีมเยือนบอลต่อ บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ก็เป็นราซิ่งเก้งที่ดูดีกว่า แล้วจะไม่ให้อยู่ต่อราซิ่งเก้งได้อย่างไร จัดไปเป็นตัวทีเด็ดเน้นสุด10ดาวตัวที่2ครับอยู่ราซิ่งเจ๊ง มาถึงตัวสุดท้ายครับ ใน EP 2 นี้ เช็คข้อมูล2พูลดูแฮนดิแคปครับไบรตันกับแอสตันวิลล่า ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอน3ทุ่ม ไบรตันต่อครึ่งลูก ไบรตันและแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องชื่อชั้นทีมเกรดบอลพวกเขาสูสีดูดีมีความใกล้เคียงกันมาก แต่สถานการณ์ในลีกตอนนี้ครับเจ้าบ้านไบรตัน ขยับขึ้นอยู่อันดับที่6ของตารางครับมีอยู่21คะแนน พวกเขาสามารถลุ้นพื้นที่ยุโรปได้เลยครับ อย่างน้อยๆก็ต้องมียูโรป้าในณนาทีนี้นะ แต่ถ้าฟอร์มดีๆต่อเนื่องก็อาจจะมีถึงขั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกทีมหนึ่งกัน ทำเป็นเล่นนะนิวคาสเซิลยังขึ้นไปแล้วนะ ในขณะที่ทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับอยู่อันดับที่13ของตารางมีอยู่15คะแนน ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ห่างจากโซนท้ายตารางพอสมควร หายใจหายคอได้เพิ่มได้คล่องขึ้นไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ นี่คือในส่วนของในตารางลีก ผลงานล่ะ ผลงาน5เกมหลังสุดของไบรตันก็ชนะ3เสมอ1แพ้1จัดว่าดีเลย ดีเลย เพราะเกมเดียวที่แพ้ก็เป็นการแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ 3-1 ล่าสุดสดๆร้อนๆพวกเขาเพิ่งเขี่ยอาร์เซนอลตกรอบในคาราบาวคัพ 3-1 แม้เกมนั้นอาจจะพูดดูหรูไม่ได้เต็มปากนะ เพราะว่าอาร์เซนอลจัดทัพชุดผสมลงเล่นนะ แต่มันก็มีความต่อเนื่องของไบรตันเพราะก่อนหน้านั้นพวกเขาก็ชนะได้ทั้งเชลซีและชนะวูฟแฮมตัน กำไร3เกมครับขาดทุนเกมครึ่งนะในส่วนของการลงทุน หากลบกบหนี้แล้วแน่นอน มีข้าวแกงมีไก่ย่างกลับมาได้ ในขณะที่แอสตันวิลล่าครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ2แพ้3ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะ แต่จุดสังเกตที่น่าสนใจคือแอสตันวิลล่านี่ส่วนใหญ่แล้วจะเอาดีกับเกมในบ้านหรือเปล่า ชนะแมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ดเกมในบ้านแต่ออกนอกบ้าน3เกมหลังแพ้รวด ล่าสุดก็เพิ่งแพ้กับแมนยูคืน ในเกมบอลถ้วยคาราบาวครับ 4-2 ทั้งที่ครึ่งแรกนำก่อนถึง2ครั้ง2คราว 1-0 และ 2-1 วันนั้นยังจำได้เลยว่าให้แอสตันวิลล่าเป็นตัว บอลรอง10ดาว ก็ทำท่าเหมือนจะดีครับทำท่าเหมือนจะสู้แมนยูได้สบายๆอย่างครึ่งแรกอ่ะ แต่พอลงมาครึ่งหลังมันหนังคนละม้วนเลย แสดงว่ามีความไม่แน่นอนสูงมากแอสตันวิลล่าในเกมเยือนนะผลงานมันเลยออกมาแบบเนี้ย ในแง่การลงทุนก็กำไร2เกมขาดทุน3เกมหักลบกับนี้แล้วแน่นอนมันเข้าเนื้อ และเมื่อยกไปเทียบกับไบรตัน ทั้งอันดับและคะแนนในตารางทั้งผลงาน5เกมหลังทั้งในแง่การลงทุนไบรตันดูดีกว่าหมด ในส่วนของสถิติการเจอกัน ส่วนนี้ 5 เกมหลังแอสตันวิลล่าชนะ 2 เกมไบรตันชนะ 1 เกมเสมอกันไป 2 เกม ส่วนนี้คงต้องยกให้แอสตันวิลล่าดูดีกว่า นะเพราะอย่างน้อย 2 เกมที่ชนะเนี่ยมันอาจจะดูชนะไม่ได้เยอะหรอก ก็ 2 เกมที่เหลืออีก 3 เกมก็ มีสูสี แต่มันเป็น 2 เกมล่าสุดไงที่เจอกันมา เพราะนั้นแอสตันวิลล่าก็คงไม่ได้เกรงกลัวไบรตันสักเท่าไหร่ ก็อย่างว่าแหละบอลมันระดับเดียวกันนะแต่ว่าช่วงเนี้ยมันอาจจะมีความแตกต่างมันอาจจะมี อย่างเช่นไบรตันเนี่ยตอนนี้แนวรุกอะน่าสนใจ โดยเฉพาะตัวที่เป็นตัวญี่ปุ่น นะผม ไม่มั่นใจเรื่องชื่อนะเดี๋ยวออกชื่อไปผิดแล้วอาอีก เอาแหละแต่ว่าตัวนั้นฟอร์มดีกำลังดี นะยิงเป็นว่าเล่นเลยถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ชื่อไว้หน่อยกันแล้วกันนะว่าชื่ออะไรนะ เพราะนั้นข้อมูลภาพรวม ไบรตันดูดีกว่าครับ มาดูราคาพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อป วันนี้5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรครับ ในส่วนของราคาพูครับ เจ้าครับ4จาก5รายเชื่อใจเจ้าบ้านไบรตันลดราคาลง แต่ในขณะเดียวกันก็มีช่องเสมอ3รายลดราคาลง2เจ้าปรับเพิ่มขึ้น และในช่องทีมเยือน5รายปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย วันนี้ถ้าอ่านราคาพูเนี่ยเจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านจะชนะ แต่ถ้าชนะไม่ได้ก็ได้จบด้วยการเสมอเป็นหน้าที่2รองลงมา คือไบรตันมันชนะก็เสมอ แต่โอกาสชนะมีมากกว่าโอกาสเสมอ นะ แฮนดิแคปครึ่งลูกของไบรตัน เจ้าส่วนใหญ่4จาก5รายเชื่อว่าไบรตันน่าจะทำได้ น่าจะกินแฮนดิแคปนี้ได้ และเช่นเดียวกันครับตรงกันข้าม บอลรอง4จาก5รายปรับราคาเพิ่มขึ้นคือเชื่อว่าแอสตันวิลล่าไม่สามารถกินราคาหรือสู้ราคาครึ่งลูกนี้ได้สำเร็จอย่างแน่ๆเพราะนั้นว่าตามเสียงส่วนใหญ่ว่าตามเสียงข้างมาก ในราคาพูเชื่อใจเจ้าบ้านในแฮนดิแคปเชื่อใจบอลต่อ สอดคล้องกันเพราะนั้น บวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ยังคงต้องอยู่กับไบรตันครับเป็นทีเด็ดตัวที่สุด10ดาวตัวสุดท้ายใน EP 2 นี้ก็ขอให้เราโชคดีครับเจอกับบอลโอเคได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ